สวัสดีครับ คลิปนี้มาดู แบต turn มาจากรถลูกค้านะครับ เป็น เอ่อ Amaron เก้าห้า ดี สามหนึ่ง นะครับ แบตอายุประมาณ สอง ปีนะครับ เดือนวันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ปี หกห้า นะครับ เรามาดูค่า ซี ซี เอ ก่อนนะครับว่า ตอนที่ถอดมาจากรถลูกค้าเนี่ยนะฮะ ซี ซี เอ มีอยู่เท่าไหร่นะครับ ผมจะตั้งเป็นค่ามาตรฐาน จี ไอ เอส นะครับ รหัสก็คือ เก้าห้า ดี สามหนึ่ง นะครับ ตรงกับที่ระบุไว้ที่แบตนะฮะ อ่า ซี ซี เอ เหลืออยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับ แรงดัน สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ โวลต์ ค่าความต้านทาน ยี่สิบสามจุดเก้าสอง มิลลิโอห์ม เมื่อเช็คค่า ซี ซี เอ แล้วนะครับ ก็ มาเช็คระดับน้ำนะครับ ปรากฏว่า Amaron ลูกนี้นะฮะ น้ำแห้งนะครับ แต่ระดับน้ำไม่ถึง แห้งไม่ถึงแผ่นธาตุนะครับ ยังพอมีน้ำอยู่บ้างนะฮะ เดี๋ยวจะลองเช็ค ความเข้มกรดดูนะครับว่า มีช่องไหนตันหรือเปล่านะครับ ช่องไหนที่สามารถ ดูดน้ำกรดขึ้นมาเช็คได้นะครับ ช่องแรกขั้วบวกนะครับ น้ำไม่พอนะครับ เท่าที่ ดูดน้ำกรดขึ้นมาดูนะครับ ไม่มีช่องไหนตันนะครับ ยกเว้นช่องขั้วบวกนะครับ ที่ ดูดน้ำกรดขึ้นมาเช็คไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูใหม่นะฮะ โอเคนะครับไม่มีช่องไหนตันนะครับเพียงแค่ระดับน้ำลดลงนะฮะ เอ่อเดี๋ยวขั้นตอนแรกผมก็ต้องเติมน้ำลงไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปช่องละ ห้าสิบซีซีนะครับน้ำที่เติมลงไปนะครับจะเป็นน้ำกลั่นนะครับเติมน้ำกลั่นเท่านั้นนะครับไม่ใช่การเติมน้ำกรดนะครับ เติมน้ำลงไปแล้วนะฮะช่องละห้าสิบซีซีแล้วก็ชาร์จโดยใช้เครื่องเพชรนะครับ ชาร์จให้กรดกลับมาเข้มนะครับที่ หนึ่งสองห้าศูนย์นะครับหรือผมจะตั้งเวลาไว้สักประมาณ สี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ค่อยมาวัดค่าของแบตกันว่า ซีซีจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์ต่อว่าควรจะทำต่อไหมนะครับ ตอนนี้ผมเติมน้ำกลั่นลงไปแล้วนะครับช่องละห้าสิบซีซีนะครับความเข้มกรดก็ จะอยู่ที่สเกลสีแดงนะครับ บางช่องก็จะอยู่ประมาณ ระหว่างสีแดงกับสีขาวนะครับ ความเข้มจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้าศูนย์ นะครับระหว่างขาวกับแดงนะฮะ บางช่องก็แดงจมเลยนะครับ ผมจะใช้เครื่องชาร์จของเพชรนะครับณตอนนี้นะครับแบตแรงดันสูงนะครับมาจาก ความเข้มน้ำกรด ที่เข้มนะครับตอนก่อนจะเติมน้ำนี่นะฮะทำให้ แรงดันแบตเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดแปดศูนย์ โวลต์ นะครับการใช้งานเครื่องเพชรนะครับ ถ้าอยู่ในสถานะ แรงดันของแบตแรงดันสูงเนี่ยนะครับ ผมจะไม่ใช้กระแสที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะตั้งค่า กระแสของเครื่องชาร์จนะครับเอาไว้ที่ต่ำสุดเลยก็คือ สามแอมป์นะครับ อ่านี่นะครับผมตั้งกระแสไว้ที่ สามแอมป์นะครับ โปรแกรมใช้โปรแกรมที่สี่นะครับ เวลาผมใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะครับ แล้วเปิดสวิตช์ เดี๋ยวรอให้เครื่องชาร์จทำงานครบสี่ชั่วโมงนะครับแล้วมาดูค่า ซี ซี เอ ของแบตนะครับแล้วก็ ความเข้มน้ำกรดนะครับว่ากรดจะเข้มขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับ ซี ซี จะเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะฮะ ครับผมมาดูกันต่อนะครับตอนนี้เครื่องชาร์จครบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเติมน้ำนะครับจน น้ำได้ระดับแล้วนะครับมาดูค่าความเข้มน้ำกรดกันก่อนนะฮะ ชาร์จแค่สี่ชั่วโมงแรกนะครับ ความเข้มกรดบางช่องนะครับยังไม่เข้มนะฮะ มาดูค่า ซี ซี เอ กันนะครับว่า สี่ชั่วโมงแรกนี้นะครับ ซี ซี เอ เพิ่มขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับ ซี ซี เอ ได้ สามร้อยเก้าสิบห้า แอมป์นะครับแรงดัน สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด โวลต์นะครับ ค่าความต้านทานลดลงเหลือ เจ็ดจุดห้าสี่ มิลลิโอห์ม เดี๋ยวผมจะทำการชาร์จต่อนะครับ ชาร์จต่ออีก หกชั่วโมงนะฮะ จะชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับแล้วมาดู ค่าพรุ่งนี้เช้านะครับว่า ชาร์จต่ออีกหกชั่วโมงนะครับจะได้ค่า ซี ซี มาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดึงโหลดก่อนเลยนะครับ ดึงโหลดแล้วนะครับ ปรากฏว่า เข็มร่วงเลยนะครับ ลงไปเหลือสิบประมาณ สิบจุดสี่ โวลต์นะครับ อ่านะครับดึงโหลดต่อไม่ได้นะครับ แล้วมาดูค่า ซี ซี เอ กันนะครับว่า ซี ซี เอ จะเหลืออยู่สักเท่าไหร่นะครับ ซี ซี เหลืออยู่ เก้าแอมป์ เก้าสิบห้าแอมป์นะครับแรงดัน ลดลงเลยนะครับเหลืออยู่ สิบจุดสามห้า โวลต์ ก็แสดงว่า มีหนึ่งช่องที่ช็อตแน่นอนนะครับ ผลจากการดึงโหลดก็จะรู้ได้เลยว่าแบตลูกนี้ไม่ต้องทำต่อแล้วนะครับ ซึ่งชาร์จมาแค่ใช้เวลาแค่สี่ชั่วโมง นะฮะ ถ้าเกิดไม่มีเครื่อง test load เนี่ยนะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับ ทั้งๆที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ วัดค่า ซี ซี ได้เกือบ สี่ร้อย ซี ซี เอ แล้วนะครับ ถ้าเกิดชาร์จต่ออีก หก ชั่วโมงนะครับ แบตถ้าวัดค่าดูแล้วอาจเหมือนจะใช้งานได้นะครับ แต่พอเราไปใช้งานจริงๆเนี่ย แบตลูกนี้ใช้งานต่อไม่ได้นะครับ ถ้ามีเครื่อง test load เราก็ แบตลูกนี้ก็จะจบเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงแรกที่ทำนะครับ ก็ไม่ต้องทำต่อแล้วนะฮะ เพราะว่ามี มีช่องช็อตแน่นอนครับ หนึ่งช่องนะครับ เพียงแต่ เครื่อง test load เนี่ยมันไม่สามารถดึงโหลดต่อจนเรา มาหาช่องที่ช็อตได้นะครับ ก็ทำต่อไปก็กลับมาใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ตีเป็นแบตเสียได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ test load แล้วก็จะรู้เลยนะครับ เราไม่ต้องทำต่อให้เสียเวลานะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ